นะครับทาง YouTube โอเค เรามาเริ่มต้นกับคนราศีแรกของในรอบเดือนนี้โดยความว่าธรรมเนียมของบ้านธาโรเราจะเริ่มต้นจากคนราศี ของเดือนนั้นงั้นวันนี้เราเข้ามาในเดือนของราศีเมษนะครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยของคนชีวิตของคนราศีเมษว่าชีวิตของคนราศีเมษในรอบเดือนนี้คือสิบห้าเมษายนจนถึงวันที่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามชีวิตก็เป็นยังไงบ้าง เห็นกันชัดนะครับ เสียงโอเคนะครับได้ยินกันชัดเจนหรือเปล่าเอ่ยได้ยินก็ แพรอ่าเขาเรียกว่าพิมพ์บอกกันหน่อยคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าได้ยินกันชัดหรือเปล่านะครับ โอเคเรามาเริ่มต้นที่คนราศีเมษครับคนราศีเมษนะครับการงานการเงินเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง การงานคนราศีเมษนะครับตกเป็น Six of Wands ช่วงวันนี้คนราศีเมษ in trend มากๆ Six of Swords ไม่ Six of Wands ขออภัยคนราศีเมษนะครับต้องใช้การติดต่อสื่อสารมีการพูดคุยมีการเจรจาปัญหาความวุ่นวายในช่วงของต้นเดือนนะครับคือของปลายเดือนในรอบที่แล้วเนี่ยมันเริ่มค่อยๆคลี่คลายคุณเริ่มมองเห็นทิศทางแล้วคุณก็ต้องเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของคุณนะมันต้องดำเนินไปชีวิตของคนเรามันต้องดำเนินไปสถานการณ์เป็นยังไงไม่รู้แต่เราก็ต้องดำเนินการชีวิตของเราต่อไปนะครับเพื่อให้เราสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆของชีวิตเราได้ดำเนินการชีวิตของตัวเราเองไปได้นะครับงั้นคนราศีเมษครับเกณฑ์การงานตกมาเป็นหกดาบบอกว่าการติดต่อสื่อสารนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับคนราศีเมษใช้การติดต่อสื่อสารเป็นเหตุในที่สำคัญนะครับในการพูดคุยปัญหาเรื่องราวความไม่เข้าใจความติดติดขัดขัดในช่วงเวลานี้มันจะค่อยๆคลี่คลายนะครับมันจะมีคนมาเล่าให้คุณเห็นทางออกมันจะมีคนมาบอกให้เห็นถึงปัญหาหรือเหตุของปัญหาในเกณฑ์การทำงานนะครับเพื่อให้คนราศีเมษได้เข้าใจและนำมาแก้ไขนำไปปรับปรุงนำไปใช้นะครับเพื่อการงานไปในทางที่ดีนะครับคนราศีเมษถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินณช่วงเวลานี้นะครับ <laughs> พูดตรงๆอินเทรนด์อีกแล้วก็คือสภาวะณเวลานี้ของคนราศีเมษนะครับกับสภาวะสถานการณ์โลกณปัจจุบันสถานการณ์ในเมืองไทยณปัจจุบันมันมีปัญหาในการบางครั้งบางคนต้องทำงาน work at home ใช่ไหม work from home นะครับทำงานบางคนอาจจะต้องโดนพักงานหาอะไรอย่างอื่นทำจะบอกแล้วว่าหกดาบ หกดาบในเกณฑ์การงานมันเป็นการบอกว่าเฮ้ยในช่วงเวลานี้ คุณต้องพร้อมที่จะรับมือละคุณต้องพร้อมที่จะแก้ไขละ ความเขาเรียกว่าคลื่นลมหรือความกังวลกระวายใจมันเริ่มคลี่คลายแล้วมันคือชีวิตจริงละที่คุณต้องเริ่มเข้ามามองเริ่มเข้ามาแก้ไขเริ่มเข้ามาจัดการนะครับเพื่อจะทำให้ชีวิตคุณในเกณฑ์การทำงานมันสามารถเดินต่อไปข้างหน้างั้นคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องมองปัจจุบันเพื่อจะเดินไปข้างหน้าครับอดีตมันจบเรียบร้อยแล้วพร้อมว่ามันจบเรียบร้อยแล้วแล้วโดยส่วนมากนะครับคนช่วยเหลือมันมีคนชี้แนะบอกทางออกทิศทางแต่คุณต้องลงมือทำนะครับพอคุณลงมือทำแล้วนิสัยคนราศีเมษชอบเป็นผู้นำครับลงมือทำเสร็จแล้วก็จะบอกต่อคนอื่นว่าเอามาทำกันสิเดินแบบนี้สิจัดการแบบนี้สิเรามาช่วยกันสิและชีวิตเราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคนราศีเมษช่วยตัวเองได้เรียบร้อยก็จะช่วยคนอื่นเขาต่อได้มาพูดถึงการเงินของคนราศีเมษนะครับได้ไพ่มาเป็นสองไม้ไอ้สามไม้โทษที ไพ่มาเป็นสามไม้จริงนะช่วงเวลานี้ต้องพูดคำนี้ว่าการใช้จ่ายอะไรก็ตามมันต้องคิดหน้าคิดหลังเผื่อหน้าเผื่อหลังอย่าบอกว่ามันอินเทรนอีกแล้วเพราะว่าสภาวะนี้เกณฑ์การเงินดูไม่ค่อยดีนะครับจะใช้จ่ายอะไรก็ตามเป็นแทบทุกคนเป็นแทบทุกราศีผมตอบอย่างนี้ก่อนเอาอิงสภาวะตอบจริงๆแล้วปัจจุบันก่อนคนราศีเมษอาจจะต้องเอาสมบัติเก่าเอาสิ่งที่สะสมไว้นะครับเอาอะไรเอาเงินที่ได้มาจากรายได้ทางอื่นเอาออกมาใช้เอาเงินเขาเรียกว่าเอาเงินที่สมเป็นสมบัติที่เก็บสะสมไว้เอามาผันเป็นเงินเพื่อให้ผ่านพ้นชีวิตนี้ไปก่อนเพื่อให้ผ่านพ้นในตอนนี้บางทีนะครับคนราศีเมษอยากไปทวงถาม กับบรรดาลูกๆหนี้ ว่าจะไปลักษณะแบบไหนจะช่วยเหลืออะไรกันได้มั่งไหมแต่พอไปนั่งรับฟังแล้วก็รู้สึกสะท้อนใจว่าก็เป็นเหมือนกันหมดงั้นคนราศีเมษก็บอกโอเคไม่เป็นไรฉันช่วยด้วยขาตัวฉันเองละกันฉันเดินด้วยขาตัวฉันเองละกันฉันมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยขาตัวฉันเองละกันงั้นฉันก็ต้องบอกว่าฉันก็ต้องเดินของฉันไปให้ได้นะครับคนราศีเมษ เป็นกำลังใจให้นะครับว่าจริงๆแล้วอนาคตสดใสข้างหน้ามันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับงั้นเงินคนราศีเมษใช้จ่ายต้องเผื่ออนาคตข้างหน้าก็วางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับเรามาดูด้านความรักของคนราศีเมษครับคนราศีเมษนะครับเราแบ่งความรักเป็นสองส่วนคือความรักของคนโสดครับในรอบเดือนนี้คือสิบห้าเมษายนถึงวันที่สิบสี่ พฤษภาความรักของคนราศีเมษที่เป็นคนโสดตกเป็น Ace of ครับจริงๆอ่ะ คนบางคนนะนะสถานการณ์สร้างวีรบุรุษแต่พูดถึงในเรื่องความรักสถานการณ์มันเหมือนว่าเฮ้ยฉันต้องทำอะไรสักอย่างละความรักของคนราศีเมษที่เป็นคนโสดนะช่วงนี้เหมือนอาจจะตัดสินใจบอกกล่าวพูดคุยนะครับ เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาเพื่อเพื่อเพื่อลองสืบสานเพื่อลองศึกษาเพื่อลองให้ คุยกันดูว่าเขาและคุณเข้ากันได้ไหมหรือคุณและเธอเข้ากันได้ไหมเป็นประมาณนี้นะครับเพราะมันเป็น Ace of ครับบางทีบางอย่างที่มันอยู่ในใจณช่วงเวลานี้คนราศีเมษเลือกที่จะพูดหรือระบายออกไปให้คนได้ยินให้คนได้ฟังให้คนได้เข้าใจนะครับงั้นคนราศีเมษครับมีโอกาสที่จะเปิด หาความรักใหม่เออแปลกเนาะตั้งนานไม่เปิดแต่ช่วงนี้คิดว่าจะมาเปิดลองพูดคุยกับใครดูจริงๆมันเป็นสถานการณ์มันไม่รู้ข้างหน้ามันจะเป็นยังไงมันไม่รู้จะนั่งเก็บไว้ทำไมให้มันเครียดบางทีบางครั้งก็ขอระบายขอพูดคุยกันหน่อยละกันว่ามันไปลักษณะแบบไหนกันได้บ้างนะครับงั้นความรักของคนโสดราศีเมษมีโอกาสได้สานสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะครับความรักของคนมีคู่คนราศีเมษครับตกเป็นเดอะซันอย่างที่บอกครับช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงที่กักกันตัวเองอยู่บ้าน work from home นะครับคุณทำงานอยู่บ้านคุณใช้ชีวิตของคุณอยู่บ้านนะครับการที่จะอะไรก็ตามของคนราศีเมษก็บอกกับคนรักเนี่ยก็มีเวลาให้กันมากขึ้นมันขึ้นเป็นเดอะซันบางคนบอกโอ้ยมีการเดินทางเนาะไม่ใช่ครับมันมีการทำความเข้าใจ กันมากขึ้นระหว่างคุณกับคนรักนะครับมันทำความเข้าใจระหว่างคุณกับคนในครอบครัวมันช่วยให้คุณและคนในครอบครัวเนี่ยเกิดความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคุณและคนรักเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมันมีเวลาให้กันมากขึ้นถึงแม้ไม่ต้องเดินทางไปไหนมันก็เดินทางในไปซึ่งกันและกันได้ต้องบอกคำนี้นะครับคือความเข้าใจนะครับอยู่ด้วยกันแค่เดินจากบ้านนะครับไปสถานที่ต่างๆก็ช่วยให้ เขาสามารถผ่านพบในสิ่งที่ดีกว่าเดิมหรือเข้าใจในสิ่งที่ดีกว่าเดิมได้เช่นเดียวกันงั้นความรักของคนโสดและคนมีคู่ของราศีเมษในรอบเดือนนี้ดูสดใสนะแค่สื่อสารให้ดีทำความเข้าใจให้ดีเห็นอกเห็นใจอะไรที่พลาดพลั้งไปแล้วให้อภัยและให้โอกาสซึ่งกันและกันจะเป็นเรื่องดีเอาโอเคคนราศีเมษนะครับเรามาดู เรื่องว่าการจะเปลี่ยนการจะทำการจะดำเนินการหรือการใช้ชีวิตจะทำพฤติกรรมอย่างไรเยี่ยงไรให้มันเกิด เรียกว่าไงดี เกิดสิ่งดีๆให้กับคนราศีเมษจะทำพฤติกรรมแบบไหนให้รับมือกับช่วงสภาวะเดือนนี้สภาวะณปัจจุบันนี้ของคนราศีเมษไปได้ได้ไพ่มาเป็น Four of Wands เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับการทำอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆคุณต้องมองเห็นความสุขของในครอบครัวบังเอิญเป็น Four of Wands Four of Wands เขาบอกเอออยู่ณปัจจุบันเนอะไม่ใช่มีความสุขจนเกินไปจงมีความสุขณปัจจุบันจงทำในสิ่งที่ต้องทำณปัจจุบันอะไรที่มันค้างค้างหรือมันค้างคากันมานานทิ้งไว้นานบอกไว้นานจัดการไว้นานณถึงช่วงเวลานี้ต้องรีบเข้ามาจัดการและสะสางและบังเอิญครับมันได้ไพ่เป็น Four of Wands กับหัวมันการแปลงธาตุจากธาตุไฟเป็นธาตุดินเขาบอกว่าเอาความสำคัญ เอาความสำคัญของคนใกล้ตัวมาก่อนเอาความสำคัญต้องบอกคำนี้ทำ บางทีแล้วมันเก็บ มันก็ไม่ได้ใช้ไม่รู้จะได้ใช้หรืออะไรก็ตามเอามาใช้ให้เกิดความสำคัญเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับอย่าฝ่าฝืนกฎมากมายเขาบอกมีอะไรให้ทำก็คือทำแต่ไม่ใช่บอกอุ้ยเดี๋ยวฉันจะตายแล้วฉันออกไปเจอผู้คนกินมันไม่ถูกต้องนะครับหรือออกความหามคือไปนั่งอะไรนะ เอ่อเขาเรียกว่าไงนะฝ่าฝืนเคอร์ฟิวมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เหตุ อีกเช่นเดียวกันงั้นคนราศีเมษพฤติกรรมอะไรก็ตามนะครับด้วยความเป็นสี่ไม้กับหัวคุณจงอยู่ณที่ตั้งคุณจงอยู่กับตัวคุณเองคุณจงอยู่กับครอบครัวคุณจงอยู่กับงานที่คุณทำคุณจงอยู่ เบาๆอยู่เย็นๆให้เป็นอย่าตีอกชกตัวอย่าตีอกชก ปัญหาอุปสรรคบอกตีอกว่าทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องราวเหตุร้ายไม่ต้องครับทุกคนเจอเหมือนกันหมดแค่คุณตั้งใจรับมือตั้งใจทำหลายๆอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับคราวนี้เรามาดูจะทำบุญอย่างไร จะทำบุญอะไรเพื่อเสริมชีวิตของคนราศีเมษเราได้ไพ่มาเป็น Two of Swords การบอกข่าวการประชาสัมพันธ์ครับการช่วยเหลือการที่เป็นคนติดต่อนะครับประชาสัมพันธ์เช่นมีใครขาดอะไรไหมคุณรู้จักทางส่วนทางนี้มีคนบอกข่าวตรงนี้คุณมาเสนอตัวนะครับในการเป็นกระบอกข่าวประชาสัมพันธ์การสื่อสารการบอกในองค์ความรู้ว่าการเก็บตัวทำตามตัวยังไงเอาความสามารถตัวเองไปใช้กับการที่มันเกิดปัญหาติดขัดณเวลานี้นะครับสองบางทีครับในจุดที่ตรงเลยอะไร Two of Swords กับไพ่ที่ผมเห็นเนี่ยสละในสิ่งที่ตัวเองมี มันเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งมันเป็นทานบารมีอย่างหนึ่งแต่มันสอนให้ตัวเองตั้งสละความตนีทีเหนียวของตัวเองลงนะครับงั้นแนะนำให้คนราศีเมษสละในสิ่งที่ตัวเองมีเพื่อช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้างรอบกาย เพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณและคนรอบข้าง ดีขึ้นนะครับโอเคครบละสำหรับคนราศีแรกคือราศีเมษ